อ่ะมาฟังเป็นลำเพลินนะคะก่อนแรกนะคะ เอาพิมพ์เอาอ่า ความหวังครั้งสุดท้ายกันละกันค่ะติดตามไปด้วยบอหวงแต่อย่าพวงให้เห็นกันละกันค่ะ เราว่าโอ้น้อง ความวิงวอนของน้องขอ ความหวังครั้งยิ่งใหญ่ และกราบตรงกลางหัวใจ ให้พี่หูถือต้องไว้ใจน้องมากพี่ชาย และความหวังครั้ง ท้ายท้ายแล้วแต่พี่สิปราดี สิบาดีหรือเล็กโคแล้วแต่ใจของเจ้า ขันบ่เอาพี่สิป่านางถิ่มตามใจแล้วแต่ ละนอกเหนือจากพ่อแม่น้องก็มีแต่เจ้าพ่อไรว่าเพิ่งพิง ตั้งความหวังไว้อย่างยิ่งพี่อย่าปล่อย ให้ผิดหวังเออ ละขันละไก่เป็นสัง ย่านบ่ยังโอ้โห น้อยเยอะ ขา อ้าว โอ้ยได้ใช้ความอับจากผู้ยาได้นี้ไปนะจะบังหูบังตาสีมองฟ้าอัตการเบื่อก็มาโกไรเอาโคตรไอใจเย็นเป็นว่าแล้วหลังทั่วเดือที่เคยมีสมว่าต่อกันหลังคุณโลกมันหมุนไปคือกับของโลกคนหมอบีบ้างพ่อนอกในพ่อจนอิ่มชิ้นเดียวเก่าผูกว่ามาลาเสียวแต่ว่ายังแล้วน้องพักทองก็ถึกยืนกันหลงลืมสู่ภาษาซ้ำไอ้บ้าง ของเคยวัดมาขาไกเป็นสุขของพระเจ้าอย่ามาหลอกอาจารย์นะก็สาเสลาหัวใจเพื่อละสิ่งมองที่ตรองสามเดือนกว่าที่ตรองสามเดือนกว่าความรักหัวเป็นขวนขวายคิดมากยังไม่อยากจะตายยังคิดจะได้ชีวิตตัวเองหาทางหมดเรื่องความทุกข์หมดแล้วความสุขมีแต่ความหวังเวงมาขอปรคีนี้เองไม่ขี้อยากเล่นหัวจะพังราคีอาใจพี่อารังกวงยังอาใจพี่อารังกวงยังสาสวัสดิ์การได้อาศัยรบรถทับคำเก้าจีบุกาของส มาสิขอภาวนาทดแทนจนสิ้น ปันสิ่งความพระไม่เว้นเคารพกฎเกณฑ์อยู่ในศีลธรรมขอพึ่งร่มเย็นชุ่มฉ่ำฉันจะให้ผลกรรมทำชั่วเดิมมา สิ่งที่ข้าห่วงแค้นข้าก็ทดแทนไปด้วยน้ำตา ตั้งใจและเจตนาคนที่ดีกว่าเธอใจเอ้ยใจ เอาบ้านให้คนเคยงาเก็บเป็นแฟนกันละแต่กี้เดี๋ยวนี้จะแต่งงานห้องเงียบบาเมียมินอิงอกตัวว่าซาตาที่ยาได้มีความหันสุขทางใจสุขตะไก่ไปพอท่าน้องกันเขาตัวเมียและผัวอะไรแข็งคอต่อคน ตำรวมหัวใจแข็งแข็งคนไร้พบแสงสีอโนไทยพุดพองจากฟ้าอำไพสว่างสวัยโอแสงเรืองรองสีขาวแสนบริสุทธิ์ตามแนวของพุทธคงไม่มีมนมองจิตฟังมากมันกายกองจิตปวดสมองเรื่องมันเสียที ดึกดื่นลุกภาวนาดาวบนท้องฟ้าเป็นรัศมีของแผ่วใจแล้วแม่คิดกันและดีแม่ต้องรอดกังวล ไอ้พ้นทางวลทุกีขอไอ้พ้นกลางวลทุกีบวชไปที่คักเลยจะให้แผ่วพองสักตัดตัดลงมมสีขาวนี้จะเข้าโลกทางนี้แค่มาละคนทางแค่มาละคน เออ อ่อนซ่อนผู้สาวซ้ำหน่อยหน้าเวทีเด้ ปลูกหอมคือสิแล้วละเนาะแอวจังอ่อนดี เอาฟังต่อค่ะบอหวงแต่ยังพอไงเห็นกันแล้วกันค่ะ โอ้ยได้ใช้บ่ดังแก่ขันมามีไปหักไฟกลับไปยิงกันนอนละพระที่ก็น้อยมีผูกมันก็อะไรเงี้ยตรอกพบหากองถูกที่ห่วงแงนแม่ที่เอาเงินคำถูกลงที่ปลกย่อมาให้สมใจแหลกแปดมาเคยทางขาดคือยังดัง เอาช่างดีกว่าเขารักก็ใจจริงนักมาแค่ละคนกันมา อยู่ที่ที่คละต่อนาพัดปวดตัวรักแท้จะบ้างจริงๆอยากร้องให้ดังฟังหูแต่เราได้รู้ว่าคนละเขาจริงเป็นกะหัวจำอ้อยอ้อยจริงบอกว่าจริงๆอยากจะฆ่าเขาตาย มองเรามาละเศษกระดาษเขาจึงอาจทำลายลงฟ้า อยากก็มีสิทธิ์ดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดงถึงเขาแก่เขาแสดงกันยาตาตาคนโง่ถึงเขาแก่เขาแสดงกันยาตาตาคนโง่โตมาคนบอกกลมกันใจบ่ละเกินและอันใจร้ายน่าเธอเกินและอันใจร้ายน่าเธอเมื่อฉันเพ้อแต่ก็คงใครมาลืมตัดยามาละย้อนชอกคนออกหอกเสียบฝังกลางใจทนมองไม่ตังว่าลิงแข็งใจต้องทุลงไปเพียงมองคอยถนอมบอกให้ใจเจ้าคนม่วงมุนว่าตัวหรือน้องตัวแล้วได้สังตะใจทับดกมาจมเลยทำได้คิดคิดไปหรือต้องเอ็งบอกของแสดงเป็นตัวรอกให้นางเอกเขางเคยจะเขาว่าพื้นใจน้องตั้งเป็น ไม่เก็บได้ฟังแต่ข่าวไม่ป้องรอกเจ้าข้าไม่ป้องกันมาแต่นี่มันต่อนะต่อตามมาชักว่า ราพี่จะให้อภัย สงสารหัวใจฉันเถิดว่าให้ยังเกิดเป็นหญิงตาดำดำไม่กล้าจะสร้างบาปสร้างกรรมแต่ถ้าเกิดจะทำขอร้องเถิดคุณ ใจบุญพอจะมองเห็นคุณจะละต้องใจอ่อน ใจบุญพอจะมองเห็นคุณจะละต้องใจอ่อนและเป็นน้องอ่อนห่อซื้อไข่ผมน้ำไม่ฟังไม่เห็นนะพออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาทำย่ำยี หัวใจไม่เบื่อเขาสักทีอย่างว่าเขาดีเขาได้คนฟัง พี่จ๋าจะบอกน้องแก้วทำอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไร ความกันอย่างตาสมใจแม่แป๊กจะให้น้องตายทั้งเป็น ไม่เก็บน้ำหัวใจมันผูกก็บอกไม่ถูกมารู้เป็นอย่างไร อยากทิ้งแฟนให้แฟนไก่ข้ามน้ำป่าได้ดำดินดินบนหัวใจย้อนใจย้อนมาเหลืออดเหลือทนไฟพอที่ทนนักก็คงเอากาใจหนาอยากคุกคิดกว้างกว้างสะกว้างใส่เต็มตาคิดกว้างกว้างสะกว้างใส่แต่ตาพ่อจะหาเป็นยิ่งให้วิ่งลงเอไก่วิ่งลงเออา เออ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแต่นี่กับพอแห้งแล้วนะคะ อ่ะ ก็ สำหรับพิมพ์ใจเองขอขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านและก็อ่าน้องๆหางเครื่องของเฮาค่ะ เอาจังซี่กันละกันค่ะพิมพ์ใจเองกับบอคอยได้อ่าท่านได้คุ้นเคยกันกับอาจารย์นักดนตรีเด้เฮาก็สิมาพ้อกันเทียเดียวนี่พี่น้องถือว่า ก็อาจารย์นักดนตรีก็เก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ตอนนี้อาจารย์เพิ่นบอกว่าอยากที่ฟังเอาสามดอกกุหลาบแดงล่องเบิ่งกันนะเอ่อ แจกับสมจิตบ่อทองนะคะซึ่งเป็นกลอนล่ำของอาจารย์ดาววันดอนเป็นคนแต่งนะคะเอาล่องเบิ่งได้จักว่าสิเอาขี้ใดยะเสา <laughs> เอาล่องเบิ่งกันอาจารย์ สูงสูงค่ะอาจารย์ สูงสูงไปค่ะ กุหลาบแดง กำลัง ยวง กำลังสวง ที่ฝากอุ่ ณ ที่ ฝากอู และสามดอกของพ่อคุณ จำได้ดีเมื่อนั้นแต่วันที่สิบสี่แรง การฝากหอมแก้ม การฝากหอมแก้มตามใจพี่บ่ขาดคือ และยามกลางคืนนั่งเที่ยวเรามา อยู่ว่าเศร้า เด้อโคลา เออ วันวาเลนไทน์สองเราฝากกัน น้องยังจำมันได้ดีเสมอ สิบสี่กุมภาพันธ์สองเราพบเจอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดงที่มอบให้กัน ยื่นมือจับสั่งสายตาเศร้าคือ ดอกหนึ่งดอกสองให้น้องไม่ลืม ดอกสามยิ่งปลื้มไม่มีวัน ไกล ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำได้ค่ะคนที่หักดอกไม้มาส่งสู่สมเบิ่งแล้วคงมองพี่แต่นายเบิ่งแล้วคงมองพี่แต่อาใช้เอาหอนที่ตากปากทิ้งทิ้งแก้มนักตาเจ้านั้นนั้นยิ่งละสวยนั้นที่พอวันนั้นก็เศร้า เขาละไม่มีวันจางกุหลาบฝากนางวันรักวาเลนไทน์ต้องดอกก่อนนักก่อนง่ายตามดอกฝากก็ก่อนง่ายน้องยังจำได้ถึงวันสมปองยอมมาเป็นทาสรักเขาเป็นทาสรักเขาได้มาไม่มี มีไม่เขาไม่มองเห็นมีไม่เขาไม่มองเห็นคงรักเราเล่นไม่มวน เสีย ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป เขามีคนมาที่มันต้องการ กุหลาบแดงดอกฟ้าขอเจ้าจงฟัง เจ้าของโอช่างน้องเต็มอุรา สัญญาน้องเลยมีสู้ไหมสัญญาน้องเลยมีสู้ไหมว่าและท้ายแอมเอาใส่มาแล้วบ่เห็นปีนี้เป็นไอบ่มามองปีนี้เป็นไอบ่มามองเขาว่ามีใจสองแม่นบ่นอคนโกแม่นบ่นอคนโกคนโกนอคนโกคนโกนอคนโก เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ก็คงเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะเพราะว่าทีมงาน พิมพ์ใจเองก็ อยู่ที่บ่เป็นธรรมดานะคะเลยร้อยเอ็ดไปศรีสมเด็จนะคะพิมพ์ใจก็ขอโทษขออภัยสำหรับแฟนๆนะคะเอาไว้เที่ยวหน้าเที่ยวรุ่นนะคะทีมงานของพิมพ์ใจมากกะจังฟังกันหลายๆเที่ยวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจทุกทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินใส่กันหลายๆขอกราบสวัสดีค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านค่ะ
สดสวดพี่น้อง นี่คือราชินีหมอลำ ขนานแท้ครับโตจริง อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนเสียง อ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาลัยนำใจและเสียงปรบมือให้กับ ราชินีหมอลำพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยครับ บัดนี้ถึงเวลาพี่น้อง ขอเชิญ รักบ้านสะพานเมืองเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกัน บุญบานเฮาคอยเล่นคอย